เราไม่รู้นะคะว่าเขาเลียกินน้ำมูกหรืออะไรนะ เขาเจอกันเขาจะอย่างนี้นะคะ แก๊งเลียดังจะรุมเลียดัง ชบาแก้วก็ชอบจังให้เขาเลียนะคะ เราไม่รู้ว่าเสน่หาอะไรกันนะ ดูดูดูเลียปากเลียดังกันใหญ่เลย <laughs> เลียปากเลียดังกันใหญ่เลย ชอบเลยชอบเลยดู เราพามาอยู่นาสามตัวนะคะ แบ่งกันกินหญ้านะ ถ้าเอามาทุกตัวมันฝูงใหญ่เกินแล้ว หญ้ามีไม่เยอะ อยู่ได้ไม่หลายวัน เราก็เลยแบ่งมาอยู่นานะคะ ถ้ามาแค่สามตัวนี่กินได้นาน หมุนรอบไปเรื่อยๆเลย กินแปลงนี้หมดเราก็จะย้ายแปลงนั้นแปลงนั้นแปลงนั้น แล้วอยู่บ้านใหม่ก็จะเหลือน้อยตัวลง การเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าให้กินเราก็จะไม่ต้องได้ตัดเยอะเท่าเดิม มันก็จะดีนะคะ มันก็จะดีทั้งสอง ทั้งบ้านใหม่ทั้งนาเนาะ อยู่นานี่ถ้าสามสี่ตัวนี้สบายเลยนะคะ ไม่ต้องได้ตัดหญ้ากินทั้งวันอิ่ม กินแล้วเราก็เข้านอนกลางวันปล่อยออกมาแทะตอนบ่ายค่ำอีก เล่นน้ำเล่นโคลน กินอยู่อย่างนี้ไม่ได้ตัดหญ้าให้นะคะ เราก็จะเอาฟางใส่รางอาหารไว้ตอนกลางคืน ถ้าเขาจะกินอีกก็คือฟาง ตอนกลางคืนกินฟาง ตอนกลางวันกินหญ้านะคะ เราแยกเจ้าแก้วเก้าด้วยแหละ เจ้าแก้วเก้าโตแล้วเป็นพ่อพันธุ์ได้เป็นหนุ่มแล้ว แล้วเจ้าแก้มก้านกล้วยก็โตแล้ว เขาประลองกันทุกวันนะคะ เขาชอบประลองกำลัง เราก็เลยต้องแยกกันอยู่นะคะ เพื่อความปลอดภัยทั้งความปลอดภัยของเขา เพราะว่าควายตัวผู้นะ ถ้าตัวเมียเป็นสัดเขาจะประลองกำลังกันอย่างสุดฝีมือนะคะ เราจะต้องทำการแยกกันนะคะ ไม่แยกไม่ได้อันตรายนะคะ <laughs> เราก็เลยแยกเอาเจ้าก้านกล้วย ไม่ใช่ เอาแก้วเก้ามาไว้นา ส่วนก้านกล้วยอยู่บ้านใหม่กับแม่ รอให้แม่ออกลูกคลอดลูกก่อนนะคะ ถ้าแม่เขาคลอดลูก เราก็จะแยกกับลูกเขานะคะ เรากลัวลูกเขาทับแม่นะ เราจะต้องหาแยกที่ไว้ แล้วเราก็ถึงจะผสมให้ติดลูกก่อนถึงจะเอาไปอยู่ด้วยกันใหม่นะคะ ป้องกันเป็นเลียดชิดนะ ป้องกันไม่ให้แม่ทับลูกนะคะ ดีที่เรามีที่สองที่เนาะ แล้วก็สับไปสับมาให้เขาอยู่เนาะ สับมาสับไปอยู่นาบ้างอยู่บ้านใหม่บ้าง แล้วก็จูงให้เขามาเนาะ น้ำไว้ให้กิน ทั้งเปิดน้ำใส่สระเล็กสระน้อยให้เขานอนทั้งที่สปาผิวเยอะแยะเลย ที่สปาขี้โคลนน่ะเขาชอบมากนะคะ <laughs> เขาชอบมากถ้ามาอยู่นานี้สปาผิวผิวจะดีมาก เขาได้สปาผิวเขาผิวเขาจะดีนะคะ แม่หมอนทองชบาแก้ว กินน้ำเจ้าแก้วเก้าเราจะสับตัวไปตัวมานะคะ ผัดเปลี่ยนกันนะ เราจะให้อยู่สองที่ทำคลิปให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ